ตัวเก่าครับ นี่ครับ ตัวเก่าสีหมุนของครับ ตัวใหม่ครับ เห็นไหม สายพานครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ สายพานใหม่ครับ เดี๋ยวมาเทียบกันครับ ครับ เบอร์ครับ 97R25 97R25 นะครับ เทียบกันเลยครับ ของเก่ากับของใหม่ แต่ เนื้อสัมผัสนี่รู้สึกว่าของใหม่สีอ่อนๆสีบางๆอ่อนๆครับ ของเก่านี่สิรู้สึกว่าสีหนาๆครับ หรืออาจเป็นเพราะผ่านการใช้งาน มาหลายนะครับ นะครับผมมาเปลี่ยนกันครับ นี่ครับวิธีการกด แบบบ้านๆนี่แหละ
กดแบบ สร้างบ่มีแผ่นอัด
สอดล็อกไว้ มันสิขวางวะตัวนี่มันยาววะ ทางไหนทางไหนทางนี้ทางคุณ เนี่ยล็อกไว้ ตะปูก็ได้ครับ เรียบร้อยเนี่ย ฝีมือล้วนๆครับ ถึงพอดีพอดีตัวนี้ใส่ ไอ้ไขควงหน่อยครับ ค่อยไล่ครับ ค่อยไล่ฟันมันครับ ถึงมือสร้างเขา อูนี่ ค่าแรงนี่มีต่ำๆนี่มี500เนาะ1,100เนาะมีเนาะ ครับนี่คันเฮ็ดคันมีเครื่องมือเฮ็ดเองอยู่บ้าน เช็ดออกนะ แกนมันนะแกนน็อตมันนะ สำคัญก็คือเล็งมาครับ เล็งมาเบิ่งร่องสายพานมันดีๆครับมัน ปีนร่องบ่ ไล่เบิ่งดีๆครับ ฝากติดตามคลิปครับเดี๋ยวต่อไปนี่สิพาล่าง ท่อรวมสิพาเปิดเบิ่งครับว่า ระยะ <coughs> ระยะ150,000นี่เราเปลี่ยน สายพาน แล้ว สภาพ ท่อร่วมไอดีมันสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันครับคลิปต่อไปครับฝากติดตาม ตอนนี้เอาเปลี่ยนสายพานกันครับ เอามาใส่โช้คครับ ใส่สายพานแล้วไล่เบิ่งฟันมันดีๆครับให้มันตรงมาก แล้วก็ มันดึงระหว่างหมาก กับตัวเทิงกับตัวล่าง นะครับ เนาะเราใส่โช้คไปแล้วครับ แล้วก็ค่า ตัวดึงล็อกโช้คไว้ครับ พอใส่ลูกเตะแล้วเราจังดึงตัวนี้ออกครับ ค่อยๆครับมันสิลำบากแน่ครับ ล็อกกับกาวครับประมาณตึงๆมือ เรียบร้อยครับใส่แล้วนี่ครับ แล้วก็ล็อกแน่นเลยครับ ล็อกแน่นเลยครับ ตึงแรงมือนะครับ ถ้าล็อกแน่นมันก็ยังดิ้นได้ครับมันก็สิมีระยะฟรีของมันอยู่ครับ ขันออกซ้ำใดกาเอาครับกาแห้งเอานี่ครับ มันก็สิเข้ายังมาถอดอันนี้ครับนี่ว่า ยังถอดเหล็กกันนี่ เหล็กที่เขาล็อกเรียนตัวไว้ดึงออกได้ปะ เช็คเบิ่งดีๆครับเช็คเบิ่ง มันเคลื่อนบ่นะครับช่วงที่เขาขันน็อตขันนั้น นะครับเขาก็ดึงออก หลุดแล้วปอกแรกว่ะ ตึงเป๊ะบ่ นี่ครับ
ตึง
มันจะตึงประมาณนี้นะครับเห็นไหมลูกลอกก็ ดัน โชคก็ดันเรียบร้อยครับนี่ลูกลอกบ่แลนนะครับนี่
หมุนเช็คจักรอบหนึ่ง กันพลาด
เท่ากับ หมุนหน้าเครื่องครับ เช็คเบื้องนี้ดีครับก่อน ที่เฮาสิสตาร์ทครับ เทื่อเดียวเท่านั้นครับนี่แค่สายพานเส้นบ่กี่พันนี่ครับนี่ก่อนเฮาใส่ ผิด เพี้ยนจากไอ้แนวหมากมันครับ ถือว่าเสียหายเลยเหรอครับ เป็นงานหยาบเลยครับ กลายเป็นงานหยาบ ก็หมุนประมาณรอบนึงครับลองเช็คเบิ่งครับ ครบรอบปุ๊บมันก็สิกลับมาตรงกันเหมือนเดิมครับ เราก็เช็คโดยการหมุนครับหมุนหน้าเครื่อง หมุนไปเรื่อยๆครับ ตัวนี้อาจจะครบ รอบหนึ่ง แต่มาร์กมันบ่ขึ้นมาเลยเนาะ
อืม พี่มันกำลังหอดพี่
มันบ่แม่นจังหวะไอ้ รอบมันครับ เขาเอิ้นว่าอิหยังวะ ครบรอบการทำงานมันน่ะนะเห็นบ่ มันสิบ่ทันได้มาเลยครับมาร์กมันสิบ่ทันได้ตรง เดี๋ยวเขาหมุนไปเรื่อยๆครับตัวนี้เขาหมุน ตัวนี้เขาเอื้อนหมุนย้อนเลยเนาะ
อืม
หมุนย้อนหน้าเครื่องครับหมุนย้อนทวนนาฬิกา นี่ครับเห็นบ่ ที่เขาใส่เมื่อกี้ครับ เห็นบ่ เขาเฮ็ดมาเพื่อให้เขาใส่มาร์กมันง่ายซื่อครับให้มันตรงฟันกัน ระยะนี้กับระยะ มาร์กตัวล่างครับ ให้มันตรงกัน นี่ครับ ให้เขาเบิ่งง่าย แต่ว่าคันเขาใส่สลับเอามาร์กตัวนี้ไปใส่ตัวล่างมันก็สิบ่ตรงแม่นบ่
อืม
มันสิบังคับให้ใส่ด้านเดียวเลยแม่นบ่ ครับเข้าใจกันครับผม เรียบร้อย ชัวร์แล้วแม่นบ่ เอาก็มาเช็คความพร้อมครับ <coughs> เดี๋ยวผมสิพาสตาร์ทเครื่องครับเดี๋ยวเรามาไล่เช็คกันอีกเทื่อนึงครับ เบิ่งมาร์กตัวนี้ครับเห็นบ่ตรงครับขีดแหลมครับ เบิ่งมาร์กตัวล่างครับ เบิ่งดีๆครับ เนี่ยเห็นบ่ บ่เป็นแนวบ่เห็นกัน เห็นบ่มันสิมี เห็นหยังบ่ แน่ปลายแหลมๆนะครับ กับขีดมันอาจสิเยื้องๆกันแน่ครับโทรศัพท์ลงไปบ่ถึงนี่ครับนี่ นะครับมุมนี้เลย ตรงแล้วครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้เบิ่งครับ เช็คความพร้อมครับ เอาชัวร์ครับ เอาครับเตรียมความพร้อมครับใส่เบิ่งมาหันเบิ่ง ถ่ายอีกเครื่องนึงครับ นี่เห็นป่ะ เป๊ะไปบิดกุญแจเบิ่งเอาเลยสตาร์ทเลย นี่ครับรอบการทำงาน เรียบร้อยครับเรามาปิดฝากันครับผม มาปิดฝาหน้าครับปิดฝาขอบสายพานนะครับ นี่ครับไฟที่เบลนี่ครับเห็นป่ะ ไฟที่เบลที่มันโชว์นี่ครับ นี่ครับ 150,791 กิโล ต่อไป มันจะเตือนเขาอีกเทื่อนึงก็คือ300,000 กิโลครับ นับจากนี้ไปครับ 300,000 กิโลเขาก็จะสิมาเปลี่ยนสายพานทามมิ่งกันอีกเทื่อนึงครับเดี๋ยวมา บอกวิธีการตั้ง ระยะที่เบลกันครับผม ตั้งเลย วิธีการตั้งครับเฮา
เดี๋ยวเปิดเบิ่ง
ลองเปิดเบิ่งกุญแจเบิ่งเอา นี่ครับ 150,791ครับ วิธีการตั้งครับเมื่อปิดไปตำแหน่ง off เล่นบ่
อืม
แล้วเรากดแช่ไว้ครับ ติดแช่ก่อนบิดกุญแจครับนี่ครับ แล้วเราก็บิดกุญแจครับบิดไปตำแหน่งเปิดครับ แล้วก็นับในใจครับ นับในใจประมาณ5 วิครับ 4 5ปล่อยครับ กดเทียหนึ่งครับหน้า15นี่คือ150,000ครับ แล้วเรากดอีกเทียหนึ่งก็คือตั้งเลยครับ นี่ครับ แล้วกดไปก่อนกดไล่ไปก่อนนี่หมื่น20,000ครับ30,000 40,000 50,000 6 7 8 9แสนครับ120,000 130,000 140,000 150,000ครับกดแซ่ไว้ครับ คันเท่าใดระยะที่เฮาสิต้องเปลี่ยนอีกเทื่อหนึงก็คือ ปล่อยแน่ เรียบร้อยครับ เห็นว่าไฟที่เดียวมันก็สิหายไปครับ ก็แปลว่าเฮาเจอกันอีกเทื่อหนึงเปลี่ยนอีกเทื่อหนึงก็คือ300,000โลครับ ครับผม เรียบร้อย เฮ้ย ฝาข้อฝายังกับเปลี่ยนเรียบปิดเรียบร้อยแล้วครับ ครับผมฝากเอาไว้กัน ไผมักคลิปนี้จังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปของผม เจอกันคลิปหน้าครับสิมีสาระอีหยังมาฝาก ฝากติดตามนะครับผม ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ ตึมเรียบร้อย